กล้าเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนนะมาใหม่ครับพี่น้องสี่ประตูโฉมใหม่ล่าสุดอุ้ยเป็นมือสองเลี้ยวแท้กับเลขไม่หมื่นโลครับพี่น้องนะมันเป็นอย่างมากเขาคือขาย มันเป็นอย่างมากเขาคือขายครับพี่น้องนะมาเบิ้งครับนะเบิ้งดูนะสภาพใหม่ป้ายแดงเลยนะสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสามตัวใหม่ล่าสุดเลยเอาเริ่มจากของเครื่องกันเด้อพี่น้องเด้อนะตัวนี้ยังไม่แกะเลยเขาเรียกว่าถุงยังไม่ได้แกะเลยนี่เฮ้
ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์
เออถุงยังไม่แกะเลยด้วยนี่เบิ่งนี่เลยเครื่องไม่กิบเลยโอ้โหโคตรแหลมเลยดิมาร์คซอฟสูงทุกอย่างนะเป็นอย่างคือไม่ก็ดอกก็เดียวเนี่ยคือว่าเป็นมือสองไว้บ้าครับพี่น้องเบิ่งดิรถมันเป็นอย่างมากเบิ่งดิหัวนุ่งหัวน็อตไม่เคยถอดเลยอ๋อเครื่องก็นิ่งกิบ
อืม แล้วมันเป็นไร
มันเป็นอย่างมากครับพี่น้อง
ครับ
มันบ่พรกัน มันจะเป็นอย่างล่ะก็ออกมาโกโก้โชว์สาวขับสามเดือนสี่เดือนเนาะ
เออ
พอบูบูนะ
พอบูบู
บ่พรกันก็เดี๋ยวได้ซีครับปล่อยยึดครับพี่น้องอ่าเลขไม่หมื่นโลหนึ่งจุดเก้าสี่ประตูนะโฉมปีสองพันสิบเอ็ดตัวรองท็อป
เอ อ ยี่สิบสองยี่สิบสอง
นะยิบนายี่สิบสองเลย
ครับ
นะเป็นตัว LDA
ครับ
นะป๊อดพี่น้องเอ้ยนี่แหละเขาบอกว่าให้ซื้อรถเบิ้งกำลังเจ้าของ
เออ
เบิ้งกำลังเจ้าของนะบ่แม่นเบิ้งกำลังภายในเบิ้งกำลังแขนกำลังขาเบิ้งกำลังเงินในกระเป๋าเจ้าของอุ้ยข่อยว่าข่อยแข็งแรงเด้อลงเบิ้งกำลังเจ้าของเด้อกล้าม
อ๋อ นึกว่า
กล้ามใหญ่อุ้ยเล่นโตเป็นล้านเลยมันบ่แม่นจังซานเบิ้งกำลังตน
เออ
เออกำลังเจ้าของบ่เบิ้งกำลังพอกำลังแม่กำลังพอกำลังแม่มันสิตายหาอยู่แล้วเอออายุเฒ่าแล้วมันสิพ้นไหวบ่กำลังเจ้าของหมายถึงว่ามาเบิ่งเงินเบิ่งทองเอาให้เหมาะสม
เออ อืม
สำหรับฐานะเจ้าของ
อืม
บ่แม่นมักโก้มักหรูนะไอออกมันออกมันคือเรื่องง่ายแต่ไอที่จะพารถมันไปตลอดรอดฟังเนี่ยแหละคือปัญหาครับพี่น้อง
อืม อืม อืม
นะออกรถมันคือเรื่องง่าย
ครับ
แต่การที่เราจะพารถมันไปตลอดรอดฟัง เจ็ดแปด ปีอันนี้คือเรื่องยากนะพี่น้องฝากเป็นข้อคิดด้วย
ครับ
นะออกรถดูกำลังตน
ใช่
นะ
ไม่ใช่กำลังภายใน
<laughs> ไม่ใช่ว่ากำลังแขนกำลังขาไอ้เบิ้งกำลังซับพร้อมว่าแต่ละเดือนพ้นไหวบ่เออ
เออ พอกินพออยู่บ่
เอออย่าให้มันเกินกำลังมีกินมีเหลือมีเก็บมีใช้ฝากพี่น้องวัยรุ่นวางแผนชีวิตให้ดีๆนะอย่างเช่นคันนี้เขาวางแผนชีวิตไม่ดีก็เป็นไงครับ
เรียบร้อย
กับปล่อยยึดเสียเครดิตแบล็คลิสต์ติดแบล็คลิสต์อ่าที่นี่เห็นไหนที่ซื้อไม่ได้
อืม
อยากได้รถอีกออกมาสามสี่เดือนนะคนพวกนี้ออกรถมาสามสี่เดือนปล่อยยึดออกรถไม่ได้เจ้าของออกรถไม่ได้ติดแบล็คลิสต์อยากได้รถที่ยังไหน
อืม ครับ
พอมาซื้ออีก
เออ
พอออกไอ้พอเอาพอมาออกอีกก็สามสี่เดือนพอติดแบล็คลิสต์อีก
เออเป็นไงอ่ะ
ออกเปลี่ยนไหมอีก
เออ
เออแม่มาสิก็แม่ก็ติดแบล็คลิสต์อีก
หมอนี่ระว่าง
นี่เลยพี่น้องออกรถให้เบิ้งกำลังตนนะมันจะเป็นเหมือนคันนี้ หนึ่งจุดเก้า LDA โฉมใหม่ล่าสุดเป็นมือสองซะแล้วกับเลขใหม่ หนึ่งหมื่นโลนะสภาพป้ายแดงผู้ใดจองรถใหม่ป้ายแดงเมื่อมีรถผู้ใดออกใหม่ป้ายแดงราคามันสูงคิดว่ามันสูงเมื่อนี่มาหาไอ้เสมบอ
ครับ
จัดโปรฟรีดาวให้คือเก่านั่นไอ้เสมก็จะรถโปรฟรีดาวเจ้านี่แหละ
อืม
<laughs> มันเนี่ยแต่คนอยากเกินนะ เออกับฟรีดาวแต่ว่าให้ไปทำมาหากินไอ้เสียงกำลังสอนอยู่นี่ไงออกไปทำมาหากิน
เออ เออ
ออกไปอย่านอนเว้นอย่าปั่นสล็อตออกไปให้ทำมาหากินวัยรุ่นเออไอเรื่องดาวไม่สำคัญพี่จัดโปรฟรีดาวได้ไอเรื่องผ่อนนั้นเรื่องของมึง
อืม
มึงต้องทำมาหากินนะไอ้ไม่ได้ช่วยมึงนะไอ้ช่วยแค่เรื่องโปรฟรีดาวแล้วก็ช่วยไปทำมาหากินแล้วก็จัดดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือนให้ปีแรกให้ผ่อนแค่ แปดพัน นะนอกนั้นเราต้องประคับประคองชีวิตตัวเองให้รอดเมื่อแม่นว่าออกลูกไอ้เสียมไอ้เสียมไม่ต้องซอยทุกอย่างเลย
สวยพรหน่อยพ่อ
เออมันมาแม่นนะพี่น้องอันนั้นชีวิตของมึงเนี่ยเออขนาดพ่อแม่มึงยังบ่ดูแลเนาะเออ หมดเกี่ยวกับไอ้นะพี่น้องไอ้คะแนนน้ำปูมาชั่นแล้วก็ฝากเป็นข้อคิดให้พี่น้องคิดได้ซื้อได้นะเอาเนี่ยไปทำมาหากินผู้ใดพอมีกำลังจัดรถนะผู้ใดบ่มีกำลังเดี๋ยวมึงถึกๆเนี่ย
อืม
<laughs> เดี๋ยวมึงจะได้ติดยอดแบ็คลิสต์ยันไอ้นะเอากับรุ่นของมันต้องมี <laughs> รุ่นของมันต้องมีเปิดตัวว่าไงนะ
ฮะ
เปิดตัวว่าไง
อะไรนะ ลืมแล้ว รถมันเป็นอะไร รถมันเป็นอะไรปล่อยยศ
อ้าวนะโฉมใหม่ล่าสุดครับนาสองพันยี่สิบสองฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดในทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพจบศูนย์บาทฟรีดาวปีแรกดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือนผ่อนเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย
ครับ
บาทปีสองผ่อนหมื่นหน่อยๆวิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่ของมาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันดูเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว